หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ถามกับราชาหมาป่าว่าเจ้าคิดว่านกตัวนั้นหลีเมาจะเป็นคนส่งมาใช่หรือเปล่าราชาหมาป่าก็ได้ตอบไปว่าใช่แล้วละนกตัวนั้นถูกส่งมาโดยหลีเมาข้าคิดว่านางน่าจะซ่อนตัวและหาโอกาสเข้ามาโจมตีพวกเราอย่างแน่นอนเพราะงั้นตอนนี้พวกเราควรจะล่อนางออกไปให้ไกลที่สุดเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกให้ราชาหมาป่ารีบเดินทางไปเพื่อล่อให้ลีเมาตามมาโจมตีเมื่อพระเอกได้เดินทางไปเป็นเวลาเพียงไม่นานราชาหมาป่าก็ได้หยุดแล้วบอกกับพระเอกว่าข้ารู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้หันไปมองเจ้านกแล้วพูดว่าใช่ข้าก็คิดว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าเจ้านกตัวนั้นที่ลีเมาส่งมาจะบินตามพวกเรามาตั้งนานแล้วแต่มันกลับไม่ส่งสัญญาณหรือบอกพิกัดตำแหน่งของพวกเราให้กับลีเมารู้เลยแต่ถ้าหากพวกเรายังเดินทางต่อไปแบบนี้มันจะออกห่างจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะซึ่งข้าคิดว่าพวกเราน่าจะโดนหลอกเข้าให้แล้วนี่อาจจะเป็นแผนล่อให้พวกเราออกมาก็ได้เพื่อที่พวกปีศาจจะได้เข้าไปโจมตีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆพวกเราควรจะรีบกลับไปดูหน่อยจะดีกว่าราชามาป่าที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้หันหลังกลับพร้อมกับพูดว่าการปกป้องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นมันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเพราะงั้นพวกเราควรจะรีบกลับไปให้เร็วที่สุดพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกให้ราชามาป่ารีบเดินทางไปให้เร็วที่สุดเพราะถ้าหากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ถูกโจมตีพวกเราก็จะไม่มีดอกบัวศักดิ์สิทธิ์สามสีเอาไว้ให้กินแล้วจะไม่มีแรงไปสู้กับพวกปีศาจอย่างแน่นอนในระหว่างนั้นเองเจ้านกที่ได้เห็นพวกพระเอกกำลังวิ่งกลับไปมันก็ได้ส่งสัญญาณออกมาเสียงอย่างดังพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าใช่จริงๆด้วยเจ้านกตัวนั้นมันกำลังส่งสัญญาณให้กับพวกปีศาจรู้ถ้าอย่างนั้นพวกเราควรจะรีบกลับไปให้เร็วที่สุดเมื่อราชามาป่าได้ยินอย่างนั้นก็ได้รีบวิ่งอย่างรวดเร็วอย่างกับใส่เกียร์หมาติดเทอร์โบอีกต่างหากแต่ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินทางกลับไปนั้นก็ได้เห็นหลี่เจนฉียืนเก๊กหล่อรอพวกพระเอกอยู่และเมื่อเข้าไปใกล้ๆพวกตระกูลหลี่ก็ได้เข้ามาล้อมพระเอกอย่างรวดเร็วพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าพวกเจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ข้ากำลังรีบพวกเจ้าหลบไปซะหลี่เจนฉีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าเจ้ากำลังรีบอย่างนั้นสินะแต่พวกข้าก็ไม่ยอมปล่อยให้เจ้านั้นไปได้หรอกเพราะว่าลีเมาให้พวกข้ามาขัดขวางเจ้าเอาไว้เพื่อแลกกับวิญญาณแห่งความชั่วร้ายซึ่งนั่นเป็นข้อตกลงที่ดีไม่น้อยสำหรับพวกข้าดังนั้นตระกูลหลี่ของข้าจึงได้มาจัดการกับเจ้ายังไงล่ะเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่าใช่จริงๆด้วยลีเมากำลังจะไปโจมตีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เห็นทีข้าจะต้องรีบจากการที่นี่แล้วไปให้เร็วที่สุดจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับพวกตระกูลหลี่ว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่ามัวพูดให้เสียเวลาเลยรีบๆเข้ามากันให้หมดหลี่เฟยอยู่ที่ดีอย่างนั้นก็ได้ชักดาบออกมาพร้อมกับพูดว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราร่วมมือกันจัดการกับเจ้าเด็กนี่ซะหลี่เจียนฉีที่ดีอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีพระเอกและเมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังและพุ่งออกไปโจมตีด้วยเหมือนกันพร้อมกับเปิดใช้ทักษะของเทพแห่งสงครามซึ่งช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและความเร็วให้กับพระเอกเป็นอย่างมากพร้อมกับอยู่ในมิติของยินหยางหรือว่าขาวดำนั่นเองซึ่งทักษะนี้ใช้พลังจากแม่น้ำและขุนเขาบวกกับทักษะนี้พระเอกมองเห็นได้แค่คนเดียวหลังจากที่ทั้งสองได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรงพระเอกก็ได้ซัดหลี่เจียนฉีจนกระเด็นไปชนกับภูเขาอย่างรุนแรงจนได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากหลี่เฟยอยู่ที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้รีบพุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วแต่พระเอกก็สามารถหลบการโจมตีได้อย่างง่ายดายแล้วโจมตีสวนกลับภายในหมัดเดียว จนลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถในระหว่างนั้นราชาหมาป่าก็ได้คำรามเพื่อโจมตีสองคนที่เหลือจากนั้นพระเอกก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีหลี่เจียนฉีอย่างรวดเร็วหลี่เจียนฉีที่กำลังเจ็บปวดจากการโจมตีของพระเอกก็ได้พูดว่าทำไมข้าถึงไม่สามารถเอาชนะซือหวงได้ทั้งที่พลังของข้าเพิ่มขึ้นมามากสักขนาดนี้หรือว่าข้ายังเข้าฟิตเนสไม่พอกล้ามก็เลยไม่โตแบบนี้ข้าจะล้างแค้นให้กับพ่อและพี่ชายของข้าได้ยังไงกันเมื่อพูดจบหลี่เจียนเฟยก็ได้เรียกเจ้ามังกรออกมาและได้คำรามเสียงอย่างดังและได้พ่นไฟออกไปโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วเมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังแล้วเข้าไปชกอย่างรุนแรงไปหลายหมัดอย่างต่อเนื่องจนทำให้เจ้ามังกรต้องลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถหลี่เจียนฉีที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้เรียกเจ้ามังกรกลับมาพร้อมกับพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะพ่ายแพ้กับคนอย่างเจ้าถ้าอย่างนั้นข้าจะใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อเอาชนะเจ้าให้ได้เมื่อพูดจบหลี่เจียนฉีก็ได้เรียกดาบออกมาแล้วได้พุ่งเข้าไปโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วและรุนแรงแต่ว่าพระเอกก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ในระหว่างนั้นเองหลี่เฟยอยู่ก็ได้เรียกธนูออกมาแล้วเล็งไปที่พระเอกจากนั้นก็ได้ยิงลูกธนูใส่พระเอกอย่างรวดเร็วและรุนแรงราชาหมาป่าที่เห็นอย่างนั้นก็ได้บอกให้พระเอกระวังตัวเอาไว้พระเอกที่ได้ยินก็ได้ใช้มือรับลูกธนูเอาไว้แล้วได้โยนลูกธนูใส่ดาบหลี่เจียนฉีจนกระเด็นถอยหลังกลับไปจากนั้นพระเอกก็ได้โจมตีหลี่เจียนฉีด้วยหินหนามจำนวนมากจนทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้นและเมื่อควันระเบิดได้จางหายไปแล้วหลี่เจียนฉีก็ได้พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้นี่ข้าแพ้อย่างนั้นเหรอพอพูดจบหลี่เจียนฉีก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีพระเอกอีกครั้งราชาหมาป่าที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ระเบิดพลังเพื่อเรียกหนามหินจำนวนมากออกมาโจมตีแล้วได้กระโดดข้ามหลี่เจียนฉีไปอย่างง่ายดายและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วหลี่เจียนฉีที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ระเบิดพลังออกมาด้วยความโมโหพร้อมกับเรียกเจ้ามังกรออกมาและขี่ตามพวกพระเอกไปเมื่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็ได้บอกให้ราชาหมาป่าไปจัดการกับเจ้ามังกรซะราชาหมาป่าที่ได้ยินก็ได้หันหลังกลับแล้วพุ่งไปชนเจ้ามังกรอย่างรุนแรงแต่ทว่าเจ้ามังกรก็ได้ต้านการโจมตีเอาไว้ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้กระโดดขึ้นมาบนหัวของเจ้ามังกรแล้วได้ชักดาบออกมาและพุ่งเข้าไปโจมตีหลี่เจียนฉีอย่างรุนแรงจนทำให้เขาได้กระเด็นร่วงลงไปจากหลังของเจ้ามังกรและในระหว่างที่พระเอกกำลังลอยตัวอยู่นั้นเจ้านกของลีเมาก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีพระเอกอย่างรวดเร็วราชาหมาป่าที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ปล่อยพลังออกไปโจมตีเจ้านกในทันทีแล้วพระเอกก็ได้ร่วงลงมานั่งบนหลังของราชาหมาป่าและทั้งสองก็ได้วิ่งไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้เร็วที่สุดจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่พวกตระกูลหลีที่กำลังรอให้หลี่เจียนฉีฟื้นขึ้นมาและเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็ได้เห็นพวกพระเอกกำลังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วหลี่เจียนฉีที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองจึงได้ตบหน้าของตัวเองไปหนึ่งทีหลี่เฟยอยู่ที่เห็นอย่างนั้นก็ได้จับมือของหลี่เจียนฉีและบอกให้หยุดหลี่เจียนฉีที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเสียใจพร้อมกับพูดว่าข้าน่ะเป็นคนที่ไร้ความสามารถถ้าไม่อย่างนั้นพ่อของข้าก็คงไม่ตายหรอกแถมพี่ชายของข้าก็ยังมาตายเพื่อเสียสละให้ข้าได้แข็งแกร่งขึ้นแต่ข้ากลับไม่สามารถจัดการกับซือหวงได้เลยแล้วข้าจะล้างแค้นให้กับทั้งสองคนได้ยังไงกันถ้าหากตอนนั้นข้าแข็งแกร่งมากกว่านี้เรื่องทั้งหมดก็คงไม่เกิดขึ้นแล้วตระกูลของพวกเราก็คงไม่มาจบสิ้นแบบนี้หรอกหลี่เฟยอยู่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าถ้าหากไม่มีซือหวงเจ้าก็คงไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้หรอกแล้วทำไมเจ้าถึงคิดโทษตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวกันล่ะเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าพวกเรามาที่ภูเขาตงเทียนนี้เพื่ออะไรกัน หลีเจนฉีที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อขัดขวางจึงหวงไม่ให้ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ทันเวลาเพื่อแลกกับของรางวัลจากหลีเมายังไงล่ะหลีเฟยอยู่ก็ได้พูดว่าในที่สุดเจ้าก็เข้าใจว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องชนะซะหน่อยแต่เป็นการถ่วงเวลาเอาไว้ให้นานที่สุดเพราะหนทางข้างหน้าพวกเรายังมีโอกาสจากการกลับสู่หวงได้อีกเยอะยิ่งถ้าหากเจ้าได้พลังแห่งความชั่วร้ายมาอีกก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมในเมื่อเจ้าได้พลังแห่งความชั่วร้ายจากหลีเมามาแล้วก็จงใช้เวลานี้ในการดูดซับพลังของมันไปซะแล้วเจ้าจะได้แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมจากนั้นหลี่เจนฉีก็ได้ยืนขึ้นแล้วบอกกับทุกคนไปว่าถ้าอย่างนั้นข้าจะกลับไปที่ฐานของพวกสมาคมนักฆ่าแล้วดูดซับพลังแห่งความชั่วร้ายนี้ซะแล้วถ้าข้าดูดซับและแข็งแกร่งขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ตระกูลหลี่ของพวกเราจะต้องกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งและเมืองเทียนเป่ยก็จะตกอยู่ภายใต้เงื้อมือของพวกเราจากนั้นพวกตระกูลหลี่ก็ได้รีบเดินทางไปฝึกฝนแต่ในขณะเดียวกันพระเอกและราชามาป่าก็ได้ยืนมองดูอยู่ห่างๆและพระเอกก็ได้พูดว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นเทียบเท่ากับเทพเจ้าก็ตามแต่ข้าคนนี้ก็จะเป็นคนสังหารเทพเจ้าอย่างเจ้าเองพอพูดจบพระเอกก็ได้สั่งให้ราชามาป่ารีบเดินทางไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ